สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
อ่าเดี๋ยวใครกล้าที่หลังสิในยังไง อ่า ประชาคมบ้านจำเริญนะครับหมู่สี่ตำบลบ้านขามอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับดุสิตท่านจุมพรพรหมรักษ์นะครับ แล้วก็ได้มามอบของนะครับวันนี้ก็ได้มามอบนะครับถุงยังชีพแล้วก็มอบน้ำด้วยนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ นี่ก็ขออนุญาต
ครับก็ สวัสดีพี่น้องบ้านจำเริญเนาะ ครับมื้อนี้ก็ พอดีนัดกันไว้ ว่า สิมากินข้าว บุญยังเนอะ ก็เลยตั้งว่าต้องมีบุญแม่สนอก ก็เลยเพิ่นว่าใกล้บุญพระเวทแล้วเพิ่นว่า จำได้คือมันหลายเนาะ ซื้อหยังหึ ตายเลย จะถามซื้อเด้อข่อยซื้อหยังเอ้าเพิ่นว่าเจ้าจำได้เนาะแล้วเลย ทีมงาน มาฮอดนี่เราก็เลยคิดฮอดเลยพากันเอาของมาแจกพี่น้อง นะครับก็ ที่มาความเคารพทุกท่านนะครับได้ มีอายุมั่นขวัญยืนครับ อ่าร่ำรวยด้วย สุขภาพแข็งแรง หมดหนี้หมดสินครับให้มีแต่ความสุขตลอดไปครับ สวัสดีครับ
ก้อนใดให้มากครับขึ้นไปหาหัวหน้าเด้อครับสาธุ
สา ธุ สาธุ
นาภาคหน้านะครับหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยนะครับแล้วก็กับคุณนายตุ่นนะครับขออนุญาตเรียกชื่อเล่นนะครับ
นะคะเพราะว่าท่านพันจ่าอากาศเอกชัยณรงค์กันหาเนาะค่ะแล้วก็มอบ มอบน้ำดื่มให้กับ ในการมอบในมื้อนี้นะคะก็จะเลี่ยงตามรายชื่อเนาะค่ะเขาก็เดินมาตามรายชื่อเนาะค่ะก่อนอื่นก่อนจะมอบเนาะค่ะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮาตบมือเพื่อเป็นเกียรติให้ท่านที่เดินทางมามอบในมื้อนี้ค่ะ ก็ขอตบมือเพื่อแสดงความยินดีนะคะค่ะ ค่ะก็ขอเล่น คุณพ่อสุธาจำเปียนะคะซึ่งก็มาให้เกียรติในมื้อนี้นะคะค่ะ คุณแม่อุบลกองเรือนะคะหกท่าน เพิ่มเพิ่มมากค่ะพ่อให้หกคนหกท่านพอดีค่ะ
นะ โอเคครับผมครับ ครับ
เพื่อจะได้ถ่ายภาพค่ะนั่งนั่งหมองเก้าค่ะนั่งหมองเก้า
พอไปหัวหัวหน้าได้นี่ไป
ค่ะ ว่านั่งหมองเก้าค่ะพ่อ
พอไปพอไป
ค่ะ ค่ะได้เบิร์ดค่ะได้เบิร์ด ค่ะได้เบิร์ด ที่นั่งอยู่ให้ได้ครบ ผู้เฒ่าปัญญายากเนาะค่ะ เลขเปลี่ยนแปลงอ่ามอบเลยเนาะค่ะมอบเลยค่ะ ด้านล่างด้านล่างค่ะให้ครบ ค่ะ ผู้ใดไม่ได้ยกมือเลยค่ะ
เอา เอา เรียนเชิญนายครับนายครับ เยี่ยม นี่แหละครับสิ่งดีๆครับจากท่าน คิดฮอดนะครับคิดฮอด อีพออีแม่ ครับ เลยมอบสิ่งดีๆครับ เหลืองให้เหลืองครับพี่น้องครับนะครับ เอาตรงนี้สิส่วนเรื่องการยุกันกินครับมุตลาดด้วย อ่า ตลาดขยายฐานอีกท่านท่านนายกหำนะครับ นายกหำคนจริงใจ นะครับผู้ใหญ่บ้านแปดผู้ใหญ่แปดกับที่เขามาร่วมเป็นทีมงานอีกผู้หนึ่งครับนายกหำครับพี่น้องครับ อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้งก็พอเด้อสวดสวดนะครับสวดสวดให้เพิ่นเนี่ยนะครับ ที่มีมาเรื่อยๆที่ยังกับค่อยบอกเพิ่นเด้อนะครับ